จ้าแฟนครับทุกคน มือนี้ยายจาไมก้าพาม่วนเด้อจ้าเด้อพาลงทงลงสาหากบหาเขียดเดียวแล้วเด้อจ้า
สวัสดีครับ
ลุ่นเบิ่ง ยายหมานบ่หมานก็ติดตามยายเด้อจ้าเด้อมือนี้ เออหาไปเรื่อยๆเลยเท้าเอ้ย เออ ไปลุ่นไปหยังเบิ่งยายสิหมานบ่กับตาทองมื้อนี้ยายมากับตาทอง ยายมากับตาทองสองคนเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ลูกสาวก็ไป หาทำธุระพอดีเนาะจ้าเนาะ ต่างคนต่างทำมาหากินเนาะมื้อว่างก็มาซอยว่างก็พาแม่มา เออนี่ ยายแม่หยังเถา ตัวแรกแหกหมานเด้อจ้าเด้อหมานแล้วหมานแล้วตาทองวะ นี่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  มามามาลุ้นเบิ่งเด้อจ้าเด้อมันแห้งเลยแห้งแห้งแห้งเนาะพี่น้องเนาะ อ๋อเถา <laughs> จะได้เถา
มาแต่ด้น
โอ้ย
หลังยังหมาน
ก็คนหมานมาเนาะเอ้าเถา เฮ้ยนี่ไงมันติดออกไปวังหนึ่งพี่น้องท่านบ่เนาะ ท่านบ่เนาะคุ้มอยู่คุ้มอยู่พี่น้อง โอ้ยไปเร็วเนาะ โอ้ย อันนี้กองไงเลยพี่น้องท่านบ่เนาะนั่นนั่น นั่นเขาไปลูก โอ้ย เอาเอาเอาออกก่อนเท้าเอาออกก่อน เออออกมันใหญ่ นี่ตัวใหญ่ๆงามๆคุ้มจนทันเลยเด้อจ้าเด้อ ดู ได้พอเลยตัวหนึ่งตัวบอกไงมันติดมาทางไหนบุญ เป็นยิงยิงอยู่เถาเอ้า ลุยเบิ่งเถาลุยเบิ่ง นี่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 เออนั่นนั่น เห็นบ่มันหลุนเบิ่งพี่น้อง ใหญ่จำได หายบ่ ท่านบ่ล่ะนั่น นั่นนี่ป๊าดตัวนี้ซ้ำกบเลยเนาะเถา มานมานมาน
เลยพี่น้องจ้าเลยจ้า
เอายกขึ้นเถอะ ไอ้นานป๊าดตัวใหญ่ๆงามๆนี่แหละเด้อจ้าเด้อ ได้เขียดเก้าเขียดนะจ้าเนาะยามนี้ตรงไม่เขียด ทั้งเขียดทั้งกบเลยจ้า <laughs> เออ นี่ พอเห็นเขานี่ติ่นไปนี่ยวงยวงเลยไห้ ฮึ ฮึ จังไดน้อย หาเบิ่งมึงนี่แหละ นั่น ไปทางไหน ติ่นยวงเลยมันก่ายไปบ่ เออ ได้บ่ได้เลยนี่มั่งนี่มั่งเออ ตัวใดบ่ได้ซะเลยเขา แน่บ่เห็น นั่นในผาในผาเออได้เกิบเห็นบ่ ท่านบ่นั่นท่านอยู่ด้วยจ้าเด้อ ตาทองกนหูกับปูพอกบเด้อจ้าเด้อไห้เสาไห้ ไห้เอา มาใกล้ๆเด้อจ้าเด้อ
กบพี่น้อง
ตัวเล็กแหงมันเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งใกล้ๆก็เอาเจ้าเอาโจก
นี่เด้อพี่น้องเด้อ
นี่พี่น้อง นี่มามาแล้วเอิ้นหมูมาเด้อป๊าดดูกับปู นี่มาแล้วมาแล้ว
แทงลงไปน้ำน้อยๆนึงพี่น้อง
น้ำแจก พี่น้อง
ผู้หมาเด้อบานน่า
เอิ้นกันมาเดินนาน
กุ๊ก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 
มามาแล้ว
มาคือไก่เด้อพี่น้องเด้อ น่าเกือบเพื่อว่าปงล่ะ
หาไปเรื่อยๆวันนี้อยากออกมาแต่เสาคือเก่านะจ๊ะจ๋าเนาะ กลางเว้นมันฮ้อน <laughs> หาแถวเลาะบ้านคือเก่า โอ้โอ้บุ๊บบุ๊บบุ๊บ บุ๊บนี่ มานี่จอยป๊าด แต่ตัวไหนตัวนั้นเนาะเฒ่าเนาะ
นี่ตัวใหญ่เลย
เฮ้ยหมานหมาน <laughs> โอ้แต่ไหนเดี๋ยวก็ต้องติ่นน้ำ เออง่ายยังตาท้องว่าลุ่นมึงเด้อจ่าเด้อ ไหเจ้าไห ตาท้องว่าของไง ไห นี่นะ
ค่อยไปแกะ
เออ ไหเถา ไงกบบ่
ยังเกี่ยวกับ
ไห
งูบ่
โอ้โกนมึงติล่ะ
เบิ่งเบิ่ง
เฮ้ย โกนมึง โอ้ยงูหนามบ่เตไงกบ พี่น้องปาดนี่ เอาให้มันหมานเด้อเอาปล่อยเถาปล่อยเพิ่นเออ นี่งูบ่มีพิษมีภัยดอกเด้อจ้านี่ เบิ่งแต่ท้องไปไว้ในตีนเสยปล่อยเพิ่น เรียกว่างูน้ำหรืองูสโนเนาะจ้าเนาะ
ยังงามๆเลย
เออว่าแต่
เปิดง่ายโกเปิดออกปักปัก
ไงกบเนาะเฒ่า มีแห้งหมดแต่ท้องว่ะ <laughs> บ่ให้เลิกเจ้าโกนเอาเลยเฒ่า อ้าวมีกบอีกคือวังหนึงนี่อย่ายามมาถั่ว
อย่ายาม
อืม
กดกบนี่น้ำ อ้อ อ้อ
นั่น ท่านเลยเด้อจ้าเด้อ
อ่ะ
นี่ <laughs> หมานหมาน ก้นเท้าคือกัน อืม
บอกไว้ก่อนให้มันอยู่
<laughs> มันก็ปูก็หลายอยู่เด้อจ้าเด้อ แต่ตะท้องเอาแต่กบก่อนเอาแต่เขียดก่อนมือนี่ <laughs> นี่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 เห็นบ่
อยู่แล้ว
เอามาลุ่นเบิ่ง
เสียงกบ
หูใหญ่เนาะพี่น้องเนาะมาลุ่นเบิ่งเด้อจ้าเด้อ เออนี่ นี่เห็นบ่พี่น้อง อืม
เดี๋ยวเขาอื่นว่าหูจบ
นะ นี่โอ้ อย่าย้ำ
บ่น้ำอีเลยเสียพี่น้อง
อ้าวลุ่นเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ บ่เสือตาทอง
นี่ตาท้องตัวบ่
อืม สาธิตน้ำกระปูว่าแต่ เอา
หน้ากระปูแตกเนาะ
เอา เอามึงมึงไก่มึงเด้อจ้าเด้อ
ท่านถึง
แล้วท่านถึงนะเฒ่าโอ้เอาอู้ยเหงาคอยแม่เฒ่า หน่อยโปกโปกใส่โทรศัพท์เลยว่ะ นั่นเห็นบ่
น้ำกระปูอีหลี
น้ำกระปู เอ้าลุ้นเบิ่ง
โอ้ย ตัวพี่น้องแล้วเด้อ
นั่น นั่น แม่นบ่นั่นกบอีหลีเด้อพี่น้อง
น้ำกบเลยเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาอันนี้นี่นี
ตัวช้องอะไรพี่น้อ่งนี่
ตัวสองแล้วอื้อเจ้ายิ้ม เดี๋ยว
<laughs>
มาจ่าเนาะอยู่แต่ในหูกระปูเนาะเถาเนาะมื้อนี้
มัน
มานมานมานบาย ปุ่มได้เลยเด้อป๊อด
นี่พี่น้อง แม่ต้นหน่อยบ่นี่นี่แต่แม่ใหญ่ๆ
มีแต่แม่เขาไงเนาะจ่าเนาะ คนในหูกระปูอีกล่ะ
น้ำเก่าบ่
<laughs> ตาอยากหัวตะทองดีแย่ดิครับ อ๋อ
คือในแง่ดีพี่น้อง มันตาท่อง
<laughs> เท่าแล้ว
แง่ดีขนาด
เว่าหยอกยายดีดี พี่น้องเอ้ยเอาเป็นอืดตื่นเลย
ก็จะได้มัน
เอาทุกอย่างที่กินได้
ทอดขึ้นทอดลงเนาะ
เออแต่งูยายบ่เอา เออ ยายก็ปล่อยเนาะ ไอ้ อืม อืมเบิ่งไกลๆเบิ่ง
ไอ้กับเบิ้งหูปูอ่อน
เออเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อจะทองว่ะ นั่น
นะ
ไอ้นั่น พี่น้องเบิ่งไกลๆเด้อ นั่น
ขันน้ำแตกมันก็จังสี่ละ
อ๋อ แมนแมนเอาพี่น้องโจกตะทอง นั่นป๊าดได้อีกแล้ว
ขันน้ำแตกมันก็จังสี่
เฮ้ ยตามมาอีกแล้วป๊าดป๊าด
เห็นบ่พี่น้อง
เออไปเท้า
แต่ยังว่าตาท่อง
สามโตแล้วเนาะเท้าเนาะเออ
ตาท่องแง่ดียังวะ
นี่มานมาน นั่นสามโตแล้วเจ้ายกขึ้นเบิ่ง
เดี๋ยวอีกนิ้วให้พี่น้องเบิ่งดอก
นั่นนี่มานมาน ไป
กระปู
ตาตาทองว่าไงครบ ฮะลุ้นเบิ่งเลย
กบแท้ๆกบแท้ๆพี่น้อง
โอ้ย เห็นบ่พี่น้องเอ้า
เด้อสิเปิดเบิ่งเด้อ
เบิ่งเขาเบิ่งเขาสิ อันนี้
เบิ่งเลยเด้อพี่น้องเด้อ
นานอีหลีเขา นี่ได้ไงแล้วได้อยู่ได้ไงแล้วป๊าดนั่นเด้เห็นบ่พี่น้องเบิ่งไกลๆเด้อ เปิดออกเออ เปิดออกอีกเถอะ นี่ถ่ายเพิ่นเบิ่งงามๆเนาะ เอ
น่า ตัวนี้อยู่ในง่ายขนาดแท้เลยพี่น้อง
อตัวนี้ เออนี่
บ่ได้อยู่น้ำหูเด้อพี่น้องเด้
นี่
อ
เปิ้ ตัวนี้กบใหญ่โทษเถา หวาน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 
ท้องเบ้งออกมาเลยพี่น้อง
เออ ไป เออนี่สี่ตัวห้าตัวแล้วเนาะเถาเนาะ มัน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  นี่ อืม อีกแล้วยายพอเองเลยนี่
เอ้ ยไงไงงามๆเลยพี่น้อง
ไงหนึ่งนี่ไงหนึ่งเด้อจ้าเด้อนี่ อ๋อนั่น เห็นบ่ สี่โตสี่โตห้าโตหกโตแล้วนะเท่านับนับให้ยายนี่เด้อ
เด้อพี่น้องเด้อสิจับเลยเด้อบัดนี้
นี่ น่าหมานหมานหมานรัวๆไปเลยวันนี้
น่า เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้องเห็นบ
เออ่เอาไป
ออกจากง่าย มากเอา
สวัสดีจ้า ยายพักผ่อนก่อนพักผ่อนโลน้ำก่อนเมื่อย <laughs> ตาทองกำลังลุยอยู่คนเดียว
นี่เห็นแต่หูกระปูพี่น้องบัดที่นี่
ไป เห็นแต่หูกับปูตาทองว่ะ เอาหลุ่นต่อเนาะเช้าเนาะ
ว่าแต่ง่ายโปด
พี่น้อง
เขาเปิดไว้
เออเปิดไปก็หาเบิ้งหามันอยู่ อยู่ในหูกับปูอีก หูนี่น้ำบ่แตก สิมีบ่ลุ่นเบิ้งยายก็จะหาก่อน จะท้องกลพอจะสิได้ไปเบิ้ง <laughs> จะท้องว่าหูนี่มีกระปู พอแล้วไงนึง เร็วเร็วเร็ว <laughs> มามามา แม่แท้ๆแล้วมันลุ่นเบิ้ง พี่น้องมันจะท้องเลยมาหัวแล้วฮะยายจะให้เบิ้ง นี่ นี่เถาแม่นบ่นี่นี่ นี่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 พี่น้อง
อู้แมนอยู่
นี่ นี่นี่นี่มานี่เร็ว
โอ้ ยโอ้โห
เปิดเบิ่งไกลๆได้จ้าเด้อ
รัดก่อนเด้อพี่น้องเด้
นั่น มันอยู่เปสะไอ้เถา
อย่านอยู่
เอ้ยจ้ามันเหี่ยวแตกแล้ว โอ้นี่มันอยู่เปสะด้วยจ้า
โอ้ ย ปิดหน้าปิดตาดีแท้
นี่โอ้ยเอาจับขึ้นมาเถาโอ้
โอ้ย
ยเอาขึ้นบ่ได้เลย
นี่
หมานหมานหมาน นี่หมานอีกแล้วจ้า
ว่าแต่แมนอีก
โอ้ยหาหกเจ็ดแล้วเนาะเท่าเนาะเจ็ดตัวแปดตัวแล้วเนาะเออมามามาโอ้มือนี่
เป็นตาแมนเว้ย ฮึ มันดีแท้ๆ
หมานหมาน เอ้ยเอาไปใส่ไว้เท่านี่
โอ้ยเหี่ยวว่าถ้าแตกมืดได้พี่น้องนี่
อืม
ยังเด้งอยู่
ไปไปใส่ หาไก่กันเนาะจ้าเนาะหมานหมาน เครียดนะ เออหมานหมานอีกแล้วจ้าเอาเออ ตะทอง อือ เออ ขอถูกขออภัยด้วยจ้าเออ
จักจัก
ยักยักเลย อันคูบจนได้ที่เท่า
นี่
เออ
หาเจนเงา มาพออีกแล้วตัวหนึ่ง
โอ้อีกแล้วจ้าเขียดแม่หนึ่งแม่ใหญ่ๆเห็นบ่จ้า ยายคูบเด้อนี่นี่ นานแม่ใหญ่ๆ มาละเท่ามาแล้ว เอ้าเท่าผุ่นก็คูบ เอ้า เท่าผุ่นก็ไงโอ้ พอติดติดกันเลยจ้าเด้อคันสิพ่อ ปอด อุ้ยเอาเอาเท่าเอานี่คอยกับแม่นึงหมานหมานหมาน เออ
ไม่หูตรงปงอยู่ หมอปั๊บ
เอา นี่
อุ้ยมีแต่แม่ทอกันเลยพี่น้อง
นี่ก็หมอ
ตัวนี้เขาอื่นว่าเขียนหมอบ
เออ <laughs>
ตัวนี้เขียนง่ายแท้ขาวจุก
ตี ใส่หาไปเรื่อยๆก่อนจะเข้าเนาะพี่น้องเนาะ ยายเมื่อยแล้ว ห่อนแห้งแล้วพี่น้อง เฮ้ยเฮ้ย นี่หูหยังเท่า หูปู่อีกแล้วเด้อจ้าเด้อโอ้ยเอามาเบิ่งไกลๆเด้อจ้าเด้อเฮ้ย โอ้ย ทานแน่ทานแน่ เอาคุมาเลยนะ
คู่ก็ไม่น้ำ
เออ
ไม่น้ำอยู่หันไม่
เฮ้ย
คู่ก็ไม่อยู่ข้างๆกัน
โอ้เบิ่งเบิ่งไกลๆเด้อตาทองวะ อ๋อ นี่หูปู่ที่เท่าเฮ้ย
ลูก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 นั่นนั่นนั่น
เฮ้ย เฮ้ย ฮะเฮ้ย ไกลๆเด้อจ้าเด้อเอา
เหยียบตะเก้าโอ้ยมุนหมดนั่น
นี่เอา นั่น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 
กบ
ปาดเบิ่งไกลๆอือ พี่น้องนั่นโตบักไงมันโป๊นั่นนี
นี่ เอิ้นห่มูมา
นี่มามา มานมานมานเออ
เนี่ยอย่าห้อง
โอ้ย เลิกแห้งเนาะเฒ่าเนาะจำอันนี้เลยพี่น้อง
บ่ บ่ใครนึกแห้งก็ได้ดอกพี่น้องหัวซักจีดี
นะ ขัดพ่อโกบแล้วบ่ใครเลิกพุ่น พี่น้องเอานะโจกกับปูอีกแล้ว สองโตที่เฒ่า <laughs> นาน
สองปู
โอ้หมานหมาน
แท่งน้ำบ่แตกน้อยๆว้า
อือ
น้ำแตกน้อยๆนึงเว้ย
อือ
มันสงสัย
เกียร์ถมลงเด้อจ้าเด้อ
ผมแล้วเด้อพี่น้องเด้อ
ถมลงไป เลือกแห้งเนาะพี่น้องนะ
น้ำน้ำ
น้ำน้ำแตกอีกแล้วนะ
อืม
นั่น
น้ำ
อยู่อยู่เด้อจ้าเด้อหลุนเบิ่งอยู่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  หูใหญ่เอาผูดเนาะพี่น้องเนาะเออ
ขันน้ำบ้าดักแจ๊ะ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 แบบมันเป็น
นี่เด้อหูหนึ่งเด้อเท่านี้เด้
เอ อออกออก
พี่น้องตาทองจะได้ก็ว่าอยู่แท้ คันบ่อยู่ตาทองว่า ให้หยังนะเท่า
ให้มากล
ให้มา <laughs> ว่าแต่ใจเตะ
ให้มากลตัว เจ้าสิถึง
เออ
เออ
นั่นอีหลีนั่นกูคันบ่อยู่ได้แต่อันนี้แต่ท้องแท้หมานหมานหมานอีกแล้วจ้า
บอกว่าให้มา
อู้ได้จังโตเฒ่าหูได้สิบโตบ่
บ่หูคือกัน
บ่หูเด้อจ้าเด้อเปิด
ว่าให้ให้มากล
เอากระปูเฒ่าโจกเอา
กับปูบ่อยู่
บ่อยู่อยู่แต่กบพี่น้อง
กับปูอยู่นี้
นั่นเด้เออเอา
คือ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 
ไปเฒ่า ไปเฮือนเฮาเลยแหละ เมื่อยแล้ว เจ๊เจ๊กะกล
แม่น
แม่นี่นะเฒ่า อ้าวอีหล่ะตาทองว่ะสมานดีละเด้อจ้าเด้อ
ผมว่ามันแจะๆนะ
เอา เอา ตาทองว่ะ เจ๊เจ๊อีกแล้วจ้า เอา เห็นบ่พี่น้องเห็นบ่เบิ่งไกลๆเบิ่งเด้อจ้าเด้อ ลุ้นเบิ่งไกลๆเด้อ เฮ้ย เออ
ลุ่นก็เห็นเลยเลยเนาะพี่น้องนะน่ะพี่น้อง
เฮ้ยนั่นเห็นบ่พี่น้องหมานหมานอีกแล้ว นี่ ปาด ถึงอยู่ในไงถึงอยู่ในหูกับปูเนาะเถาเนาะ ปาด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 นี่ ถมลงเถาบัดนี้
มื้อนี้ยายหมานอีหลี
เออ หมานลูกเดียวเลยมื้อนี้
ยายได้จะหาหมานแท
อืม้
มื้อนี้พี่น้อง
เออเสร็จเออ <laughs> เสร็จได้สะอาดเออหมานหมาน
งามอีหลีพี่น้อง
เอาเถาแจวแจวน้องแก้วจะลืมพี่ลงพี่จ้าน้องอนง <laughs> ลองก็บ่เป็นลองก็บ่จบเนาะพี่น้องเออมวนมวน น้ำแตกอีกแล้วเด้อจ้า
บู ย
โอ้ ยพ่ออีแม่กบน้ำ
น้ำล้น
น้ำโลดเลยป๊าดตุน เออเห็นบ่พี่น้องป๊า
นั่น
ด
ป้าบอกว่าน้ำล้นน้ำล้น
อู้เลิกอีหลีเนาะอู้เนาะเฒ่าเนาะง่ายเลิกเนาะอู้หมานหมานหมาน
นี่ น้ำล้นพี่น้อง
เออหมานเลยพี่น้อง เออ มีกับปูบ่
มีเลยเนาะ
มีคือกันอุ้ย อู้ยบาดสิพ่อก็บ่ยากเนาะพี่น้องเนาะหาจนเมื่อย
แม่ใหญ่แม่ใหญ่ปูพี่น้องกับแม่ใหญ่กบ
ไม่ยังเฒ่า
แม่ใหญ่ปูกับแม่ใหญ่กบ
อยู่นึกกันเนาะ <laughs> มานมานมาน
อยู่น้ำกัน
เปิด ทั้งเฒ่า เนาะเออ สองเฒ่า มื้อนี้บ่มีคนมาเด้อจ้าเด้อมื้อนี้ ยายมาคนเดียววันนี้สองคนกับตาทอง อืม เพื่อนบ้านกะเพิ่นเมื่อยเพิ่นหายเหมือนเพิ่นไปทางใหม่ก็บ่ฮู้เนาะพี่น้องเนาะ หางยายหาหมดแล้วแหละจ้านี่แถวนี้
เด้อพี่น้องเด้อ
อย่าหักโหมหลายไปเถาไปล้างเบิ่งไปเบิ่งลุง
นี่สิพายายย่างก่อน
ไปลุนเบิ่ง เออ
ตกหลุมเด้อ
เออผมหนาวพี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไกลๆอ่ะเถาอ่ะ นี่
นี่พี่น้อง
ป๊าดพี่น้อง เจ้าไปล้างเพิ่นเบิ่งดีๆแน่เด้อเถาเด้อ
จักกบจักเขียดเด้อพี่น้อง
เปิดเปิดโอ้ยเอเล่เลย เอาคุไปเอาน้ำมาก่อนขอสินั่งท่า น้ำในสากระลึก เอาขึ้นมาล้างเถาเอาขึ้นมาล้างล้าง พี่น้องล้างให้สะอาดเนาะพี่น้องเนาะเบิ่ง เออเบิ่งเบิ่งเบิ่งใส่ด้วยจ้าเด้อ เปิดพี่น้อง
พี่น้อง
เออยกขึ้นมึง อืมพี่น้องเห็นบ่ เห็นบ่
เห็นคือจังถอยไปใกล้ใส่ยาย
ได้หลายเนาะพี่น้องเนาะ
ญาติข่อยปานนั้นนะ
ยายก็สิจบคลิปมาหาเขียด มาหากบง่ายไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้าสวัสดีจ้าจะคอยติดตามคลิปยายต่อไปได้เด้อจ้าจุ๊บจุ๊บ
สวัสดีครับ เบิ่งเอาพี่น้อง
นี่พี่น้อง เบิ่งอะไรเนาะพี่น้องเบิ่ง
ให้ยายถ่ายให้เบิ่งเด้อ เบิ่งอีก
โดนเออ นอนลองเลยเห็นบ่เต้นยวงยวงเลยลูกมาหับล่ะ ไปธุระมาเร็วเร็วเร็ว คอยหอดใกล้แล้วได้ <laughs> ไป ไปเฮือนเฮา เฒ่าแล้วจะแล่หลาย เจ็บขาไหน ออกกำลังกายนำหานำเนาะพี่น้อง